อ่ะ <laughs> มันจะรูปหน้ารูปตาพี่น้องเลยเนาะโอ้ยปานคนตื่นนอนใหม่ๆบัดนี้แต่ละคนโอ้โหรังแห้งคักพี่น้องเอ้ย <laughs>
โอ้ยบ่ได้หลับบ่ได้นอนได้ก่อนน่ะ
บ่เป็นจั่งใด
แม่ลูกบ่สบายนะหลายมื้อนะ
โอ
เช้านี้ก็มาหาหมออีกเทื่อนึง
้ บ่
แม่น
เราเบิ่งหน้าตาคือคนบ่ได้นอนคุมตาดำอยู่พี่น้องเอ้ย
นอนอยู่แต่ก็ผู้เมียผู้นั้นหนักกว่า
อืม แล้วหลับมันตื่นเนาะ
เมียหนักกว่าเมียเพิ่นบ่ได้ค่อยหลับค่อยนอนเลยแหละ
เราบ่ค่อยบ่ค่อยสบายดุเนาะ
แม่น
อืมน้องวัสนาพี่น้องลูกไผ่ข้อยเนาะ
เป็นเป็นบาดเดียวได้เมื่อวะแต่มื้อนั้นน่ะเซาแล้วแต่ว่ามันมาขึ้นอีกบาดเดียวแล้วนะ
อืม โดยโดย <laughs> อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาหาหมออีกเทื่อนึง สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยพบพบพบเจอกันอีกแล้วกับช่องบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อตอนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบรรยากาศอ่าเย็นชุ่มเย็นดีพี่น้องเอ้ยตกห้ำกกม่วงดอกม่วงเสมอเสมอจนดอกม่วงบ่จับพี่น้องเอ้ยเนาะหล่นเบิดในหน้าตะกร้าก็บักม่วงเมียงบ่มีปีนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิเฮ็ดบักม่วงแผ่นอยู่บ่ได้เฮ็ดแล้วซะเนาะเอามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเดือนสี่ออกใหม่สองค่ำพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนก็อ่าแต่งงานแต่งดองผูกคอต่อแขนพี่น้องเอ้ยหาเงินใส่ซองกันนั่งก็บ่ทันเนาะ
เออ แต่งดอง
<laughs> อ่าจังว่าวันที่สิบหกก็มีในดองเนาะ
ดองอีกบ่
เอ้าเจ้าบ่ได้บัตรเชิญบ่
บ่ได้
ตายคือว่ามีอยู่สาวลำพรได้
โอ้
บ่ได้บ่
บ่ได้ยังยังบ่ได้มี
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้ก็ผ่านมาทางเซโนพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาเยี่ยมมายามทางร้านน้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางลูกบ่าวยาว Channel เนาะโอ้ยตั้งแต่เพิ่นไปโรงหมอก็บุญก็บ่มีเวลาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็บุญมีทาง เอฟ ซี จากฝั่งไทยเนาะพี่ใจดีจากฝั่งไทยเพิ่นได้มอบหมายให้บ่าวบุญเนาะเป็นสะพานบุญให้มามอบเงินในทางบ่าวยาวเนาะเพื่อผูกคอต่อแขนร้านน้อยแหละเนาะหรือว่าต้อนรับสมาชิกใหม่จำนวนเงินก็ สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อให้ทางบ่าวยาวเพื่อทุเลาการรักษาอ่าทั้งบาดแผลทั้งผู้เป็นแม่เนาะหรือว่าทั้งร้านน้อยค่านมเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยที่คิดเห็นทางครอบครัวบ่าวยาวเพิ่นเนาะวันนี้ก็วนกลับมาหาเพิ่นฮอดเฮือนเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ตามชื่อได้พี่น้องมาตั้งแต่งานดองบ่าวยาวเพิ่นเพิ่นนี่เนาะเพิ่นเมียเพิ่นนี่นะพี่น้องเอ้ยผมก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อตั้งแต่มื้องานดองพุ่นละมาก็บ่ได้เข้าฮอดเฮือนเนาะอยู่นำมื้อนี้แหละยังเดินทางพี่น้องเอ้ยมาครั้งนี้โอ้เฮือนเราก็กว้างขวางอยู่ได้เนาะอ่าผู้เพิ่นอยู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวยาวเอ้ยโอ้กดเฮือนกดซานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ สบายดีเด้อบ่าวยาวเฮ็ดหยังอยู่เนาะ คนเฮือนบ่โอ้เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องขออนุญาตเนาะไปหาทางบ่าวยาวก่อน นั่งหลบฝนเมื่อกี้ฝนตกนี่เนาะเปียกเบิด อืม
ย่านอ่าเพิ่นลงมาเจิมไผ่หญ้าใหม่
มาเจอพญาไหม
แม่น
เออพอเราจากใหม่เนาะ
แม่น
<laughs> เอายังอันนี้
สบายด
สีบายดีบ่าวยาวเนาะ โอ้เห็นหน้าข่อยเป็นลิงปานนั้นบ่
บ่แม่นบ่มีหยังสิให้กิน
ผมยังใส่กิน
แม่น
เอากล้วยนี่
กล้วยนี่แหละ
พอดีแล้วจ้ะ
เจ้าสิซื้อบ่ที่ดิน
กล้วยกล้วยน้ำว้าบ่
กล้วยแม่นกล้วยน้ำว้า
อื
<coughs> ซื้อบ่ที่ดิน
ม
ที่ดิน
ที่ดิน
เออ
ใช่
เด้ นี่ต้องเฉพาะค่าตั๋วไปหาเจนั่นนะ
นี่ ตูบนี้
เออ
สิขายซะบ่
เพิ่นสิขาย
เออ
สามแสน
โอ้เห็นหน้าข่อย มีคนมีเงินปานนั้นบ่เนาะมาหาเห็นหน้าว่าให้ซื้อบ่ที่ดินพี่น้องเอ้ย
ข้อยได้ยินราคาแล้วข้อยตกใจ
อืมสามแสนสามแสนกีบนี่พอมีอยู่ เนาะ
โดย
เออเป็นจั่งใดเนาะอยู่ดีมีแรงอยู่บ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นหน้าเจอตากันแต่โดนนานแหละเนาะ
ก็ว่าอยู่ดีมีแรงก็อยู่ดีมีแรงอยู่แต่
อืม
บ่ได้ออกไปเวียกไปงานนี่แหละเนาะเริ่มสิบ่อยู่ดีมีแรงตัวนี้แหละบัดนี้
โดย เนาะ
ดำครื้อครื้อลง
นำคือลือคลิปก็บ่ขึ้นวิวก็ตายเนาะ
แม่นคำออกไปก็ถือว่าไคแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย อ่าใช้ๆๆขออนุญาตไปเบิ่ง ร้านหน่อยแหน่พี่น้องเอ้ย
เย้
อืมพี่ผู้เป็นแม่ก็สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
จั่งใดแข็งแรงดีแล้วบ่
ก็ไข้ขึ้นแล้วย่างได้
ไข้ขึ้นแล้วย่างได้แล้วเนาะ
โดย ช่วยตัวเองได้แล้ว
อืมโดยโดย อ่า
ปาดก็บ่เจ็บปานใด
อืมปาดได้เนาะแม่นบ่
เนาะ
โดย
อืม
ปากบ่เจ็บปานใดเพิ่นว่า
บาดหั้นบ่เจ็บปานใดบาด
ป๊า
อ๋อ
มันเซาแล้ว
คือกันบ่กับลูกเจ้า
คือ
บ่คือแล้วลูกเพิ่นนั่นใหญ่เกิดใหญ่เลยเนาะ
ส่ำนี้แหละลูกข้อยก็
เออบ่
ตอนออกมาบ่
แม่นจักโลก็
เคยเห็น
สองโลเจ็ด
สองโลเจ็ด
ประมาณนี้แหละประมาณ
ของเจ้า
ข้อยเห็นคือว่า
ของเจ้าบ่ได้สั่งเลยเนาะ
แม่นบ่ได้ชั่งเลยบ่รู้จักโลเลยออกมาน่ะ
บ่รู้จักโลเลยของเจ้า
แม่น
ข้อยเห็นในคลิปคือว่าตุ้ยตุ้ยหน้าก็บ่ใหญ่นี่
บ่เบิ่งเบิ่งในคลิปมันสิใหญ่อยู่เดะแต่ว่าเบิ่งตัวจริงบ่บ่ใหญ่ปานใด
บ่ เออส่ำกันบ่
แม่นส่ำกัน เผลอๆน้อยกว่านี้บ่จัก
บ่ว่า
ส่ำกันนี่แหละเนาะส่ำกัน
ส่ำกัน
ขาวคือว่าบุญนะ
มันขาวเลยเด็กฝรั่ง
แม่น
ขาวร่อนตอนตอนตอนออกมาเนาะ
แม่น แม่นแต่ตอนนี้เริ่มดำแล้วเดะ
แม่นบ่
เพราะว่าเพิ่นถูกอากาศแล้วก็ถูกแดดนำ
แม่นถืออากาศเนาะ ร้อนแหละ
คือกันอันนี้ก็ออกมาบ่ได้ก็ขาว
แม่น
มันก็เริ่มดำแล้วเด้
อืมสองโลเจ็ดเนาะ
พ่อแม่บ่ได้บ่ได้ขาวเนาะมันก็
อืมขาวอยู่แต่ก็บ่ถึงว่าขนาดขี้เหร่ดอก
แต่ว่าเราบ่เจ็บเลยนะ
ก็เขาเอิ้นว่าคนคนสองผิวเนาะคนสองสี
ก็สองผิวสองสี
พี่น้องเอ้ยบ่แม่นดำบ่แม่น
อืม
เอองัว
ขาว
โดย
ใช่เนาะ
<laughs> อ๋อคือไผเดะพี่น้องเนาะคือแม่หลายกว่าเดะข้อยว่าเนาะ
เออ
แม่นบ่
คือแม่หลายกว่า
เอาไปทางแม่หลายกว่าเนาะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงเกาะ
ผู้ชาย
ใช่
ผู้ชายโอ้ดีแล้วคือแม่เนาะ
เป็นหมู่น้องวินเนอร์
อือฮึ
อืม เป็นเสี่ยวกันเลยนะใช่เนาะ
เป็นเป็นเสี่ยวกันเลยเนาะ
ห่างกันห้าเดือนนะนี่สี่เดือนปลาย
แม่น
ห่างกันห้าเดือนพี่น้องเอ้ย
ทันกันอยู่เด้อนี่เนาะ
แม่นทันกันหมดแล้ว
ทันทัน
อืม
ยังสิบ่ทันเนาะ
เพิ่นให้คาร่ำกินหยังแหน่ตรงแม่เนาะคาร่ำกินอยู่บ่
คลำคืออยู่กรรมนี่แหละเพิ่นบ่ให้กินหยังเลย
อ๋อ
ก็คลำอยู่เพิ่นว่าปาดน่ะกินได้ก็เราก็บ่อยากให้กินเนาะ
โดย
มันเป็นหยังมามันยาก
อืมแม่นแล้วเนาะคาร่ำไว้ดีก่อนนะเนาะ
โดย
อืม อยู่โรงหมอจักมื้อก่อ
มัน ห้า
ห้ามื้อเนาะ
ห้ามื้อ
อาวุธก็บ่ได้ไปหาเลยพี่น้องเนาะคาเวียกทางนั้นทางนี้ก็เลยบ่ได้ไปเลยเนาะ
เห็นอยู่เพิ่นไปพู้นไปพี้อยู่เนาะ
โดย
แม่น
บ่ได้ขึ้นเหนือนำหมู่คู่บ่
บ่ได้ขึ้นเนาะอาจสิประมาณวัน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 พุธนี่แหละ
วันพุธน่ะขึ้นบัดนี้
แม่นเพราะว่าถ้าทางว่าสิพาทางไอ้บ่าวจันทร์เพิ่น อ่าได้รถก่อนเนาะ
โอ้
ถ้ารถเนาะเพิ่นซื้อรถใหม่หั้นน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ว่ายังรถ
อืม
ๆใช้รถพ่อเฒ่าจนเน่าเนาะ
ยังบ่มา แม่นใช้รถผู้เฒ่าจน เป่เพไปแล้ว <laughs> บูป่าเนาะคือเห็นไปแล้วเนาะทางโอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ ใช้หลายก็เกรงใจเนาะบ่ติเลาแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น อืม
ไปบุอีหลีเดะพี่น้องบุป่าบุดงอ๋อโธ่รถพ่อเฒ่า
บุ บุ บุหลายบุหลาย คือเห็นเอาไปผจญภัยหลายรถ
โดยบ่เปิดก็ได้มั้งพัดลมเนาะ
บ่เปิดก็อย่าดอก
อย่ามาเล็กถือเล็กน้อย
อืมอากาศมันโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สองมื้อ
เป็นดินไผก่อนเพิ่นสิขายน่ะ
โอ้ยข้อยบ่หยอกเจ้าชื่อเป็นดินของแม่เฒ่าใหญ่ เพิ่นสิขายให้อั่น
อืม
ไปเฒ่าน้อย
แม่เฒ่าน้อย
อ่า
สามแสนป๊าว่ะ
สามแสนบาท
สามแสนบาท มันดินในเมืองเนาะ
ร้อยเกือบเกือบฮอดสองร้อยล้านเลยเนาะ
ในเมืองก็ ในเดะมันก็แคบๆอีกเนาะข้อยก็บ่หรอกอะ
อืม มันบ่มีเงินเนาะ <laughs> เออถ้าว่าได้ก็ดีกันถ้ามีเงินพี่น้องเอ้ยบ่ยากดอก
เออ เปื้อนได้บ่บุญได้ข้อยก็
แม่นบ่
อาสิยกปูนมาไปยกปูนอยู่
อ๋อ
พู้เรือนใหม่พู้ อันนี้ก็
เออ
มาอาศัยเพิ่นอยู่เด้อนี่
อืมแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นเรือนตัวเองบ่จ๊ะ
บ่เดะ
เออ
คือไม่เฒ่าน้อย
เรือนแม่เฒ่าน้อยหรือว่าเรือนกกเรือนเค้า
เรือนแม่เฒ่าน้อย
เพิ่นก็เพิ่นเข้า
เรือนกกเรือนเค้าแล้วก็ลูกสาวหล้าเป็นคนอยู่นี่นะ
อืม โดย อืม อ๋อถ้าเรือนเจ้ายังบ่แล้วบ่
นี่ ยังอยู่
ฮอดขั้นตอนอะไรจักเปอร์เซ็นต์ล่ะ
ยังยัง เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วเนาะ
แม่นเจ็ดสิบ
หาก็เฮ็ดคันไดกำลัง
ไล่ไล่ไล่ห้องน้ำไฟก็ยังบ่ทันแล่นแล้วนี่
อืม อืม
แอะไปเล่นให้บ่มื้อนี้
แม่น
อืม
เราใช้ก็ขึ้นปีนเทิงพู้น
<laughs> หาอดเอาอดเอาเนาะพอดีแหละ
เออ
ห้องน้ำน่ะ
เพื่อ ลูกชายใหญ่พอดีอยู่เรือนใหม่เลยเนาะ
อืม
แม่นแล้วก็ตากะโล
อืม อืม
จักสิ ตากะโลเดี๋ยวนี้ก็จักแม่นแก๊สเท่าใดเนาะ
จังว่าเด้อ
คันธรรมดาก็ร้อยปลาย ร้อยแปดสิบคันว่ามันงามๆเลยก็สี่ร้อยห้าร้อย
เออ
อืม
พู้นแหละ
โดย
บางทีนี่เด้สิมื้อวันที่ยี่สิบสิขึ้น ขึ้นก่อนนั่นนะมันจำเป็นเด้
อ๋อเช้านี้นี่บ่
เอาฮีต
แม่นบ่ได้ขึ้นอาทิตย์ได้ขึ้นนอนได้ดีนะ
อืม
เออ
บ่แล้วก็ขึ้นแล้วว่าบุญมันแม่เลาก็ว่าง่ายมาใส่เพิ่นอยู่ก็
ยาก
เกรงใจเนาะ
แม่นเสียงดังเราก็เกรงใจเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเรามาอยู่ด้วยความจำเป็นเด้
แม่น
แต่ว่าเราก็อยู่เรามันก็บ่สะดวกสบายคือเว้านั่นเนาะ
คือว่าได้พี่น้องอยู่เรือนตัวเองอะมันก็สบายใจกว่าเนาะเราอยู่เรือนตัวเองมันก็
แม่น อ่า
คักกว่า
จั่งว่า แม่ผู้น้อยนี่ยังว่า ผ้าม่านบ่มีแล้วอะ
อืม
อือหือ
เบิ่งรูปหล่อได้พี่น้องเนาะเบิ่งในกล้องบ่ปานใดเบิ่งตัวจริงนี่รูปหล่อได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
เนาะ
<laughs> เว้าซั่นตั่ว
อ้าวดีได้
ข้อยยังมักญ้องอยู่เนาะ
เออบ่ได้หล่อคือเจ้าดอกงามคือแม่เลาพู้
อ้าว
อืม
เออ <laughs> เอ้
<laughs> เออ
เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
จริง
มามื้อนี้ก็บ่ได้มาหยังมาฝากร้านได้พี่น้องเอ้ยมาแบบโดดๆมาเลยเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดย
เนาะ
บ่ได้มีมื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้ามื้อในบ่ได้เด้อจ้ะซื้อของฝากของต้อนมาให้
พู้นแล้ว มื้อนั้นก็ได้
มื้อขึ้นเรือนบ่
ยังสิได้รับแขนอยู่เดะผูกแขนอยู่เดะ
มื้อผูกแขนอยู่เนาะ
แม่น
อืมก็ว่าเดือนใดเนาะ
ปี ปี ปีใหม่
ปีใหม่ปีปี
ฟังเบิ่งปีใหม่
ทางว่าปีใหม่อาจสิก่อนก่อนปีใหม่หั้นแหละเนาะลางเทื่อก็อาจสิก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย
ใหม่ปีใหม่ลาวนี่เนาะ อืม
เพราะหรือว่าหลังก็ได้เนาะ
อืมโดยเบิ่งมื้อดีงามดีเนาะ
ครับ แม่นแม่นเพราะว่าคำสิเอาปีใหม่นี่หมู่คู่ก็สิบ่อยู่บัดหมู่ก็ไปไปเล่นนำกันแหล้วเนาะ
แม่นแม่น
ไผก็คาเวียกไผเนาะ
มันก็
แม่น
ฮอดมามื้อปีใหม่แล้วไผก็ครอบครัวไผครอบครัวมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แม่นมันหลายงานเด้ผู้นั้นผู้นี้ผู้แขน
แม่นรายงาน เอาก่อนก็ได้ก่อนปีใหม่ก็ได้
มื้อนี้ก็ไปคือกันเด้อข้อยก็ถ่ายคลิป
อืมไปแล้วบ่บัดนี้
ไปตอนไปตอนเช้าเอา
บ่ไปบ่ได้เด้เนาะ อืมไปไวมาไวเนาะ
ไปไวมาไว ไปตอนเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายบ่ายโมงเราก็มา
โดย
โอ้อยู่อยู่ซี้บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
แม่น
เว้าตรงตรงเลยน่ะเนาะ เว้ากันตรง
มีลูกแฮ่งแหล้วเนาะบ่จักค่านั้นค่านี้
แม่น
อืม
ถ้าเราอยู่แต่ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าก็คือได้ได้พี่น้องงานการก็บ่แล่นบ่เดิน
ช่วงนี้ก็ ออกไปขี่รถจักรออกไปก่อน
อืม
เพราะว่าสิถ้าไปกับบ่ดีนี่เลาบัดออกมาค่ำ
แม่น
ค่ำบัด ข้อยบ่อยากมาเดะบัดนี้นะ
โดย
ครับ
แม่นแล้วเอาไปรถเราเองก็อยากมายามใดก็มาเนาะ
แม่นแม่น
แถวใกล้ๆนะแถวหาอัปเดตแถว
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งยายลงยายเพ็ญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่น แม่น
แล้วก็น้องส้มโอเนาะ
โดย
น้องส้มโอ
เตี้ย
แม่นรอบๆแถวนั้นแหละใกล้ๆแล้วก็พอมันไปบ่ไกลก็มา
โดย แม่นเรา
คือขึ้นเหนือช่วงช่วงนี้ก็บ่ได้ขึ้นเนาะ
ย้านได้เบิดเดือนนี้พู้นแหละ
อืม
วิด
ย้าน
ใช่
ปีใหม่ปี
ย้านไปย้านไปขึ้นเรือนใหม่พู้น
วิดปีใหม่ค่ะ
อืม กับถ้าให้แม่แข็งแรงก่อนเนาะ
แม่น
อืม
ย้านบ่ได้ขึ้นเรือนใหม่เรือนหยังก่อนจั่งสิ
ครับแม่ยังบ่แข็งแรงแน่
เออสิได้ขึ้นนำหมู่เหนือนี่
โดย
พอดีเดือนหนึ่งเนาะพอดีแข็งแรงบาดจะอ่อน
แม่นๆให้ทั้งแม่สำคัญคือทั้งแม่แหละให้แม่แข็งแรงก่อน
ก็รอแม่นี่แหละตอนนี้น่ะเนาะ
แม่นถ้าว่าแม่แข็งแรงแล้วก็เออเอาลูกแล้วสบายก็สบายคือข้อยตอนนั้นแหละเป็นเดือน
เจ้าก็เป็นเดือนเนาะ
เป็นเดือนได้ตอนข้อย
เป็นเดือนเจ้าก็พออยู่อยู่ตอนน่ะ
แม่น
แม่น
พออยู่จั่งดีอยู่หม้อเวรหม้อกรรม
เออ
ทุกข์ยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ยัง
หูดับตับไหม้ไปได้
อย่างน้อยเจ้าก็ยังพอเลี้ยงอ่าเอาตรงเนาะ อ่าการงานพออยู่ได้อยู่
โดย
ยังพอข้อยไปอยู่บ่ได้ตัวนี้
โดย
มันออกไปแล้ว
แม่น
แต่ว่าบ่บุญบ่ได้ความหมอกำเนาะ
ครัวใด
ครัวอะไรผัวก็ต้องครัว
ทางอ่าสาวอินก็เนาะ
แม่นสด
ผัว
สด
น้ำร้อน
ก็
น้ำร้อนโก๊ะโก๊ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยคุมตาก่อนน้ำหนักก็จะลงสองโล
อ่า
ผัวก็แบบซุมไผ
แม่นชุมไพพาลูก
เอาลูกบัดนี้อาบน้ำแม่ก็ต้องอาบ
แม่น
เอ้าไอ้จ้อยคือมาไวแท้มื้อ
น้ำ
พาแม่ไป
นี้
แม่
อาบน้ำ
ก็
คือมาไวแท้มื้อนี้ แม่คือข้อยบ่
กินข้าวเลย
<laughs> โดย หามื้อนี้มามื้อนี้ก็บุญก็บ่ได้มีหยังมาฝากมื้อหน้ามื้อใดจะมาฝากเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาเยี่ยมมายามหลาน
เนาะ มา
บ่เป็น
ก็ดีใจ
เยี่ยมมายาม
หยัง
แล้วเนาะ
หลาน ก็ มีทาง FC นั่นแหละเนาะจากฝั่งไทยเนาะที่ใจดีเพิ่นว่าโอ้บุญเอ้ยว่าเนาะ
โดย
มื้อใดไปเยี่ยมบ่าวยาวฝากเงินไปให้บ่าวยาวแหน่เด้อเนาะค่านมลูกว่าซั่นเนาะ
โอ
ก็บ่หลวงบ่ห้ลายดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้ สองพัน บาทเนาะ
โอ้
โดย
ก็
หลายเดะน่ะเนาะ
ขอบคุณขอบคุณนำเพิ่นหลายๆนะ
โดยหลาย
โดย
พี่น้องเนาะ
เอาอุ้มลูกก่อนลูก
หลายมื้อแล้วแหละเนาะเพราะเพิ่นก็บ่ได้มีเวลามาหาทางบ่าวยาวเพิ่นเนาะ
อ่ะโดยโดยโดย
โอ้บ่เป็นหยังเนาะเอาการเอางานเราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่น
อ่าแล่นนำเวียกนำงาน
<laughs> โดยมื้อนี้
ก็ทางนี้ก็เว้าง่ายๆก็ ปลอดภัยแล้วเนาะ
โดย ดีแล้วดีแล้วได้ลูกชายใจหวังไว้อยากได้ลูกชายผู้หญิงตอนน่ะ
ข้อยบ่
โดย แล้วเราก็ได้บ่
ข้อยอยากได้ อยากได้ผู้หญิง
ได้ผู้หญิงเนาะ
เจ้าก็บ่แตกต่างกับข้อยดอก
แม่น
เจ้าอยากได้ผู้หญิงกันบ่ตอนนั้น
บ่แล้วข้อยอยากได้ผู้ชายเดะ
เออเจ้าจะเป้าหมายผู้ชายได้แม่นบ่
แม่น
อ๋อแต่ว่า
ตอนผลิตก็ผู้ชายผู้ชายผู้ชายแหละ
โอ้ตอนนี้ <laughs> ซ้ำไอ้ลังอีกแล้วอันนี้ก็พี่น้องเอ้ยไอ้ลังเจ้า
เอ้า
ไอ้ลังเจ้าของบ่ได้มาดนั่นนะ
มันจึง มันจึงได้ผู้ชายพี่น้องเอ้ย
เลาว่า อีกสามปีบัดซุมเจ้าสิเอาน่ะมาหาอ้ายเด้อบัดนี้เลาว่า
โดย
อืมผู้หญิงบ่
อ่าอ้ายสิบอกสูตรให้เลาว่าคำสิเอาผู้หญิงอะเลาว่า
อ่า
เลาเว้าโอ๊ยไปถามเลาโลดไอ้ลังน่ะ
ว่า
เลาว่าเอาตอนยามเราเมาเลาว่า
อ่า
อืม
ตอนเรานี่เมาเลาว่า
ผลิตยามเมาบ่
แม่น
ตาย
ถ้าอยากได้ผู้หญิงก็
มันสิบ่เกิดอุบัติเหตุบ่พี่น้องเอ้ย
อืม
สูตรสูตรลับเด้อนี่เลาว่าไผอยากได้ลูกผู้หญิงเอาเอาตอนเรานี่เมาเลาว่า
บ่
เมียนี่เมาบ่
โอ้ย
เมียเมาบ่บ่เมาก็ได้เมียเลาว่าเอาตอนเรานี่เมานี่เลาว่า
เอ้ยสูตรเพิ่นเนาะสูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ย
สูตรไอ้ลังพี่น้องเอ้ยเจ้าของบ่ได้มาด
โอ้ยบ่เกี่ยวดอกเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับ
ไข่
แม่น
เนาะกับไข่มดกับมดลูกเนาะมดลูกผู้หญิง
บ่ไข่ตกบ่ แม่น
แม่นแม่น
ไข่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยเนาะไข่มดลูกแม่นกับ
กับเสื้อ
จักข้อยก็บ่รู้คือกัน
เชื้อแน่
แต่ทางข่อยมีแต่ผู้หญิงแต่ข่อยคิดว่าข่อยสิได้ผู้หญิง
อันนี้เราเว้าตาม อ่า ความเชื่อซื่อดอกเนาะ
บัดทางทางเพิ่นบัดมีแต่ผู้หญิงเดะ
ผู้หญิงเต็มเฮือน
แม่นบ่
แม่น
อ่า
เต็มเบิดผู้หญิง
มานี่มีแต่ผู้หญิง เต็มเจ้าบ่บุญบ่ บ่เห็นเมื่อวานนี้เนาะวันเสาร์
บ้าน
นี่แหละแต่ว่าญาติทั้งผู้เมียว่ามีแต่ผู้หญิง
แม่น
บัดทั้งเจ้ามาเอาผู้ชายให้บัดนี้เนาะ มันต้องมีซอยกันเด้ว่างานการ
แม่นแม่น
ข่อยก็คิดว่าข่อยสิได้ผู้หญิงเลย
กันเนาะ
ผู้
เฮ้อโอ้
ผู้ชายนี่
เอาแหละโอ้
อืม
มีสองสามคนนี่แหละเนาะ
เอ อ
นอกนั้นมีแต่ผู้หญิง
อืม
สิบเจ็ดสิบแปดเมื่อวานนี้จะมาเบิ่งโลดเสาร์อาทิตย์
โดย
ป๊าเตอกำลังห้าวลองๆอยู่พี่น้องเอ้ยหลานลูกหลานก็
อ่า
สวัสดีปะลุงดูสวัสดีปะลุงดูลูก
สวัสดีปะลุงแน่ตั้งชื่อว่าได้แหละ
อ่าเอามือมา
ฮะ
ชื่อว่าได้ตั้งแล้วบ่
ตะกี้ข้อยว่าลูกเจ้าวินเนอร์บ่
แม่น
ตอนแรกข้อยว่าสิชื่อวินฟาส
<laughs>
อืมข้อยบ่ซื้อบัดนี้นะ เออข้อยเลย
ชื่อ
ซื้อน้องแรปเตอร์
แรปเตอร์
แม่น
อ๋อเกิดมาจะเป็นฮิปฮอปซะว่าเป็นน้องเอ้ย
แรปเตอร์รถฟอร์ด
แรปเตอร์ว่ะ
หาเงินซื้อบ่ได้จักเทื่อ
เดี๋ยว
แรปเตอร์ผัดผู้น้องผัดยังได้นาวา
อืม
อ่าก็ก็แล้วแต่เนาะน้องอยากเอิ้นก็เอิ้นแต่พ่อแม่ตั้งให้ก็ดีที่สุดแล้วชื่อลูก
นาวา เนาะ <laughs> เนาะ
ไผจะตั้งลูกเจ้า
เมียข่อย
เมียบ่
อืม
อ่า
เออ
เมียข่อยตั้งเอง
เป็นจั่งใดคืออยากได้นาวาเอ้ยอัน
วินเนอร์
วินเนอร์
จักมันแบบเพิ่นเบิ่งในซอกหาในอ่าอินเทอร์เน็ตน่ะมันว่ามันแบบมันชื่อแล้วดีหั้นนะ
ยูทูบ โอ้ ความความหมายของมันเนาะ
ความหมายดีความหมายคือวินเนอร์กับผู้ชนะอิหยังหั้นนะเฮ็ดหยังก็ แบบว่าได้ที่หนึ่งได้ชนะตลอดนะความหมายของอ่าภาษาอังกฤษอะเนาะ
โอ้
ในความหมายเนาะ
แม่นมีความหมาย
แต่ชื่อแท้เพิ่นน่ะมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นมาตั้งให้
อ่า โดย
ชื่อแท้ชื่อจั่งอิทธิพรบ่
อิทธิพรพ่อขึ้นต้นด้วยอิน
อืม อิทธิพร เอ่อ
แม่ผัดแพงแบบนี้
เอ่อก็อิทธิพร
เลยเป็นอิทธิพรเกิดวัน
อิทธิพร
อิทธิพร
ที่
อยากคือผู้หญิงเนาะลูกข้อยเนาะ
ฮ้อนเลยนะ
แม่น
ฮ้อนเลยลูกข่อยฮ้อนเลยนี่เหือแตกนี่ฮะ
<laughs> โดยโดย
หรือว่า
ฮะสาวโอเคสาวพี่น้องวุ้นก็สิมอบเงินให้ทางบ่าวยาวเพิ่นก่อนเนาะ
พาไปเวียกแหล้วเนาะ
โดยพาไปเวียกก่อนบ่วุ้นก็ท่าอยู่เนาะบ่มีคลิปลงอยู่ว่าซั่น
บุญกับบุญไปนำกันบ่มื้อนี้
บุญกับบุญไปนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs> โดยโดยโอเคแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอาวุธมีแต่เงินเงินเงินบาทใบเดียวครับ
อืม
เนาะให้แต่ใบเดียวก่อนก็ได้เนาะใบหน้ายังบ่ให้
<laughs>
<laughs> เออ
ทางนี้เริ่มบ่ปากแล้วบัดนี้
โดย เอาก็เงินบาท อ่าหนึ่งใบพี่น้องส่วนใบหนึ่งน่ะบุญเอาไปใช้แล้วเนาะ
อืม
โดย
มื้อหน้าบ่มีเงินเติมน้ำมันซอยทางบ่บุญมันป่าละแตกเลยมื้อน่ะ
โอ้
เพิ่นก็ไล่ถูกจับห้าแสน
อืม
จำเป็นบ่มีเงิน
ป๊าชื่อเทะอยู่เทะน้ำมันเทะน่ะ
นี่ยังห้าแสนที่ใส่
ฮะ
ที่ใส่
อยู่ปั๊มแถวสวรรค์พู้น
อ๋อ
ป๊า
จำเป็นข้อยก็ บ่มีเงินเด้บ่มีเงินกีบ
โอ้
หกแสนก็ยังว่านะนะ
โอโอนก็บ่ได้บ่
แม่น โอนก็บ่ได้
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาสามีแต่ให้ทางบ่าวยาวเนาะ
หกแสนก็ยังว่า
โดย
หนึ่งพันบาท
บ่ได้หลาย
แล้วก็
ได้หลายนะลูกเนาะ
แล้วก็เป็นเงินกีบตอนนี้เพิ่นไล่ให้บุญบ่แสนก็จะห้าแสนก็จะบ่บุญให้เพิ่นไล่ให้บ่าวยาวเจ็ดแสนเลย
เอาคือใช้หลายแท้
เอาให้แล้วนะเนาะ
คือเจ็ดแสน
ให้ข่อยเงินข่อยห้าสิบพัน <laughs> ผูกแขนหลาน
โอ้ ผูกแขนหลาน
เป็นหยังนะลูกเนาะ
เลย
เนาะขอบมกขอบใจหลายๆอันเงินนี่เป็นเงินไผเนาะบ่บุญเนาะ
เลย เป็นทั้งพี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนาม
อ๋อ
โอ
เพิ่นมีแต่ว่า
โดยโดย
้
โอ้ยอีต้นบ่าวยาวอีบ่าบ่าวยาว เนาะเพิ่นก็เข้าใจบ่าวยาวอยู่เพิ่นว่าเนาะ
โดย โอ้
เพิ่นก็เลยว่าฝาก
โดยโดยมีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณทาง
โดย
อ่าพี่ใจดีก็แล้วกันเนาะใจบุญที่อยู่ทางฝั่งไทย
โดย โดย
ก็ที่มองเห็นในตอนนี้เนาะขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้
โดย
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 อเนาะที่
อ้ายเนาะ
อ้ายบ่
โดยเป็นผู้ชาย
อ๋อขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะตอนนี้น้องก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าเงินจำนวนนี้ก็
<laughs> โดย โดย
หนีบ่พ้นก็มีแต่แพมเพิร์สนมตอนนี้นะเนาะ
โดย
หลักๆเลยบ่บุญเลยแพมเพิร์สนมสองอย่างนี้
โดย
ขอบคุญขอบคุณหลายก็บรรเทาไปหลายเติบเด้เนาะ
แม่น
บาปไปหลายเติบได้นี่นะ
แม่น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 
ขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจตลอดปีและตลอดไปเนาะ
โดย โดย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานรุ่งเรืองเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้ออ้ายเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นอ้ายให้มาสองพันขอให้กลับไปหาอ้ายหลายกว่าเก่าเนาะกลับฮอดร้อยเท่าพันเท่าพู้นแหละเด้ออ้ายเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณทางบ่บุญคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ขอให้ปังๆวิวเฮ
โดย โดย โดย
อ่าวิวแบบสูงๆเนาะขอให้การงานรุ่งเรืองหั้นแหละขอให้ครอบครัวเจ้าก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อบ่บุญเด้
โดย โดย โดยสาธุ
อเนาะสา ธุอะ
อ่า
เนาะ
แต่เว้าได้บ่
อ้าว ปังๆเด้อให้ปังๆโดย
อ่าขอให้ อ้ายเพิ่นก็มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะอะเงินตัวนี้ก็เอามาให้ซื้อนมหลานนี่แหละ
โดย
อ่ะขอให้อ้ายคันว่าค้าขายก็ให้เฮงๆรวยๆนะคันว่าหน้าที่การงานก็ให้รุ่งให้เรืองเนาะอ่ะ
โดย
โ
โด
ขอบใจหลายๆ
ยส
ดยขอบใจห
เด้อ
าธุ
ลายๆเด้ อเนาะ
เนาะ
โดย
เอาสู้ๆก็ให้ลูกชายคนนี้ปังๆในในชีวิต
โดยโดย สา
เออ
เนาะว่าในวิว
ธุ
สาธุเด้อเนาะ
เนาะในการงานทุกอย่าง
โดยโดย
อ่ะ
ก็ว่าสิไปเบิ่งลูกชายคนนั้นอยู่เด้อนี่นะ
เนาะ อืมโดยโดยโดย
อ่าเบิ่งก่อนว่าสิไปเบิ่งเพิ่นซุซุมื้อให้ได้เมื่อคืนนี่ก็
บ่
ข้อยนี่ให้ลูก
บ่
เป็นหยัง
เอ้ายามอยากได้จึงโทรมายามข้อยโทรไปหาบ่รับ
อ่า
ยาม
ให้
ยามบ่มีอ่าบัตรเติมเงินโทรมาหาพ่อเมื่อวานนี้
อืม อืม
บัดพ่อโทรหาบ่รับบ่
อ่า
แน่ว่ะ
เอาเอาคอย
รับพ่อแหน่บัดนี้ว่ายามพ่อโทรหาแล้วว่ะ
อืม โดยโดย
เอ้า
เอาคอยว่าคอยว่ากันเนาะ
อ่า
โดย
ลูกเต้าพี่น้องเอ้ยเอาจังนั้นก็สู้ๆเด้อบ่าวยาวเด้
โดยขอบใจ
อน้องสาวแพง
โดยขอบใจ
ขอบใจบ่บุญ
เด้อ
หลายๆเดินทางปลอดภัยเนาะ
สาละวันหลายๆอ่ะ
โดยมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่
จ้า
ผู้ละผูกคอต่อแขนพุ่นน่ะเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
จังว่ากันพี่น้องเอ้ย
ยิ้มทางนี้กะ
อ่า
หมู่เฮาทีมงาน
เดี๋ยวเราก็พ้อกันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย โอเคสาไปก่อนเด้อเสยเด้อบ่าวบุญถ่าอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยไปบ่าวบุญ
อ่ะสบายดีเด้ อขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ ได้แล้วบ่
แล้วได้บ่ไปได้บัดนี้เนาะ
โดยไป
เจ้าแฮงฉันบ่มีคลิปลงซ้ำเนาะ
สบายดีพี่น้องโดยยังอยู่
โดยโดย ไปซะพี่น้องบุญก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนขออนุญาตเดินทางไปเวียกไปงานก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อก่อนอื่นขอขอบคุณพี่ใจดีจากฝั่งไทยที่ให้บ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้มอบเงินให้ทางบ่าวยาวเพื่อเป็นอ่าซื้อเนาะเป็นเงินซื้อเครื่องของให้ลูกให้เต้าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อลูกสิใหญ่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอบคุณก็คือว่าแหละเนาะผ่านมาแบบนี้มาคือกัน เพื่อน้องวินเนอร์เขาก็ได้สี่เดือนก็โอ้เนาะนมก็ต้องซื้อทุกอย่างเนาะเราต้องประหยัดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าประหยัดเพื่อลูกเพื่อเต้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยจังได๋ก็ขอบคุณขอบคุณคุณพี่เพิ่นหลายๆเด้อที่ว่าให้บ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะโดยนี่แหละเรือนชานบ้านแป้นของอ่าทางครอบครัวบ่าวยาวเรือนของแม่เฒ่าเรือนกกเรือนเข้าพี่น้องเอ้ยโดยไปซะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย